สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะยอดพันอึดนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถบ้านเลยนะคะ Isuzu TFR ค่ะ รถปี 96 นะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะทุกท่าน เครื่องพอใช้นะคะไม่พ่นค่ะ น้ำปกติไม่ดันนะคะ ขับดีค่ะทุกท่านเข้าไร่เข้าสวนกันได้สบายนะคะ อึดถึกทนค่ะยอดพันแก่งเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน 84,000 บาทค่ะ ต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่แถวตาคีนะคะคันนี้ แม็กสวยครบชุดค่ะ หัวเกียร์แต่งกระจกมือหมุนภายในเบาะหนังนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power นะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะทุกท่านช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็นภาษี 67 สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เน้นขายตามสภาพค่ะ 84,000 บาท ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถเจรจาต่อรองราคาได้ตามสมควรนะคะ ถูกใจยังไงเข้าไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ